แบบนั้นได้ไหมครับอาจารย์
มันได้อยู่แต่ว่ามันต้องเกิดก่อนนะเมตตามันต้องเกิดก่อน
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าโทสะเกิดแล้วก็ค่อยมาเจริญเมตตา
อ๋อ
มันไม่ได้กันหรอก แต่ว่าเวลาที่เมตตามันมีกำลังแล้วอะ
ครับครับมันสามารถ
โทสะมันจะไม่มาเองอะ
ครับแต่มันสามารถแผ่ออกไปได้เหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์
แผ่ไปได้เหมือนกันไหม
ครับ
คือลักษณะที่มันแผ่ตรงนี้ก็คือมันอย่างเราคิดถึง แล้วก็มีคำบริกรรมตรงนี้
อ๋อครับ
คำแผ่เมตตาตัวนั้นก็คือคำบริกรรมแล้วก็มีมโนภาพแผ่เมตตาให้ใครก็จะต้องไปคนนั้น พอไปถึงคนนั้นปั๊บ เมตตาตัวเนี้ยมันก็จะเกิด
อ๋อ
แต่ต่อมาเมื่อกี้เราพูดถึงอะไรนะโทสะกับเมตตาใช่ไหม
โทษ ครับมันแผ่ออกไปได้ไหม
โทสะเนี่ยมันเกิดจากอะไรอ่ะคิดนึกปรุงแต่ง
ครับกุศล
แล้วก็ไปรู้เรื่องราวต่างๆตรงนั้นมา
อ๋อ
แล้วพอรู้แล้วก็มาคิดนึกปรุงแต่งแล้วก็มีมโนภาพตรงนั้นฮะแต่ส่วนเมตตาเนี่ย
ครับ
ก็มีมโนภาพเหมือนกันแล้วก็มีการบริกรรม
ครับ
นะฮะ
อ๋อ
บริกรรมกับคิดนึกปรุงแต่งนี่มันคล้ายๆกันนะเป็นบัญญัติเหมือนกัน
อ๋อ
เมตตาก็คือ สัพเพสัตตานั่นแหละ
ยังไม่เคยเล่าเรื่องโทสะ คืออย่างนี้อาจารย์มันมีอยู่วันหนึ่งอ่ะผมไปใส่บาตร ที่ตลาดแล้วก็เจอพระที่ท่านเดินตามตลาดนะมา พอทันทีที่ท่านเปิดฝาบาตรนะอาจารย์ผมเกิดโทสะ ผมเห็นเงินในบาตรนะอาจารย์แล้วผมมีความรู้สึกว่าผมไม่พอใจ แล้วผมคิดในใจว่าบาตรพระพุทธเจ้าเนี่ยมีไว้ใส่อาหารไม่ได้มีไว้ใส่เงิน พอผมคิดแบบนั้นนะอาจารย์ผมเกิดโทสะแล้วผมมีความรู้สึกว่าผมจะเผาบาตรท่าน ผมคิดแบบนั้นเลยนะอาจารย์แล้วผมคิดว่าถ้าผมมีฤทธิ์เนี่ยผมจะเผาบาตรเลยแล้วผมจะเผาจีวรท่านด้วย แล้วผมก็ใส่บาตรไป แล้วโยมอ๋อยเนี่ยเขาอยู่ข้างหลังผม แล้วก็พอเสร็จแล้วเขาก็ใส่บาตรต่อแล้วเราก็กลับแล้วเขาก็ถามผมอาจารย์เขาถามว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ผมบอกว่าทำไมเหรอเขาบอกว่าตอนที่ต่อหลังผมอะที่จะใส่บาตรเขามีความรู้สึกว่าเหมือนมีคลื่นอะมากระแทก ใส่ตัวเขาอะผมก็ถามว่าเธอรู้เหรอเขาบอกรู้สิบอกว่าคลื่นน่ะมันกระแทกแรงมากแรงจนเขาว่ารู้สึกตัวได้เลยอาจารย์เขาก็เลยถามผมว่าเกิดอะไรขึ้นผมก็เลยเล่าให้เขาฟัง เขาก็เอาสิ่งที่ผมเคยสอนเขาเนี่ยมาย้อนผม ไหนบอกว่าไหนเอบอกว่าให้ใส่บาตรกับพระโดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าไปเลย แล้วก็เราใส่บาตรเนี่ยเพื่อยังประโยชน์ให้กับพุทธศาสนานี้ให้คงอยู่ได้ต่อไปไหนบอกว่าให้วางจิตแบบนี้ไง ผมอ่ะพูดไม่ออกเลยอาจารย์มันเป็นคำพูดที่ผมอ่ะพูดสอนเขาทุกเรื่องเลยอาจารย์แล้วเขาก็เอาคำนั้นน่ะมาย้อนผม ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าในเมื่อโทสะเนี่ยมันถูกแผ่ออกไปได้ขนาดนั้นน่ะผมก็เลยอยากรู้ว่าเวลาเมตตามันเกิดเนี่ยมันมีกำลังและสามารถแผ่ออกไปแบบนั้นได้หรือไม่ครับอาจารย์
ตรงนี้แผ่ได้ แต่ผมจะย้อนกลับไปนิดหนึ่งที่ว่า
ครับ
ที่ท่านว่า จะเผาบาตรเผาจีวรนั่นน่ะแต่จริงๆแล้วมันเผาตัวเองเผาใจตัวเอง
ครับครับ อ๋อ
โทสะตัวนั้นมันเผาบ้านตัวเอง
ครับอาจารย์
นะฮะ
ใช่อาจารย์ใช่
ที่ผมเคยพูดว่าเวลาโทสะมันเกิดมันเผาบ้านตัวมันเอง
ใช่ครับอาจารย์
และพอมันเผาบ้านตัวมันเองแล้วมันลุกลามไป บ้านคนอื่น
ครับ
ลุกลามไปทางกายบ้างทางวาจาบ้าง
ครับ
ใช่ไหมฮะ เนี่ยจะไปเผาบาตรเผาจีวรคนอื่นเขาอย่างเงี้ยเนี่ยมันเผาบ้านคนอื่นแล้วนะ
อืม ครับครับ
เนี่ยแล้วก่อนที่จะเป็นอย่างนั้นมันเผาบ้านตัวเองก่อน
ใช่อาจารย์เพราะว่ามันเกิด
ท่านต้องมาเรียนรู้ตรงนี้ก่อน และท่านเรียนรู้ตรงนี้แล้วท่านจะรู้ว่าอ๋อไอ้โทสะที่มันเกิดขึ้นตรงนี้
อืม โทสะเนี่ย มันเป็นยังไง
แล้วมันมีการคิดนึกปรุงแต่งมีมโนภาพอะไรต่างๆนะ แต่ท่านพูดถึงแต่เรื่องแต่มันแผ่ไปแต่ท่านไม่ได้รู้ไอ้ตัวที่มันเผาบ้าน
ครับครับ อ๋อตรงนั้นสำคัญกว่า
มาเรียนรู้ตรงที่เผาบ้าน
ตรงนั้นสำคัญ
เวลาโทสะเกิดมันเผาบ้านตัวเองประทุษร้ายตัวเอง แล้วก็ไปเผาบ้านคนอื่น จะไปเผาบาตรแถวจีวรคนอื่นไง
ครับ
แต่ยังไม่ได้ทำมันดีแล้วแต่ถ้าไปทำนี่ก็
เป็นวิบาก
มันไปเผาก็ทางกายออกทางกายทางวาจาไง
ผมไม่มีฤทธิ์ไงอาจารย์ถ้าผมมีฤทธิ์ผมเผาไปแล้ว
ไม่ไอ้ตัวนั้นไม่ต้องมีไม่ต้องแต่ตรงที่ไปพูดว่าจะทำโน่นนี่นั่นน่ะ
ครับครับ
ตรงนั้นน่ะโทสะมันเกิดมันไปเผาบ้านคนอื่นแล้ว
ครับครับ
เผาบ้าน ทางกายบ้างทางวาจานั่นไปเผาตรงนี้แต่ถ้าหากว่าท่านไปรู้ที่มันกำลังเผาบ้านตัวเอง
อ๋อ
เนี่ยมันประทุษร้ายจิตใจตัวเองตรงนั้นไปเรียนรู้ตรงนั้น
พออาจารย์พูดแบบนี้ผมนึกย้อนหลังไปเนี่ยผมเห็นเลยอาจารย์
นั่นนะต้องไปเรียนรู้ตรงนั้นแล้วมันจะหยุดเผาบ้านตัวเอง แล้วก็ไม่ไปเผาบ้านคนอื่น
คนอื่นด้วยครับ
มันต้องมาเรียนรู้ตรงนี้นะนั่นนะ มันเป็นอานิสงส์ของการเจริญสติปัฏฐานก็คือละอภิชฌาและโทมนัสจะได้ในโลก นะตัวนี้สติปัฏฐานก็ช่วยได้นะฮะ
<coughs>
ไม่ต้องไปเจริญเมตตาก็ได้แต่ว่าไม่ใช่ห้ามเจริญเมตตานะ
ครับครับ
แต่ให้เรียนรู้กับเขาว่าตรงนี้คือลักษณะของโทสะนะ
ครับ
อันนี้ลักษณะของเมตตานะ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งสติปัฏฐานนะมันมีทั้งสมถะทางวิปัสสนาเห็นไหมฮะ ไม่ใช่เจริญวิปัสสนาอย่างเดียวนะ สมถะที่ท่านเคยฝึกฝนอบรมมาแล้วอ่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นพรหมวิหารมันก็มีเฉพาะของมันเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเฉพาะตรงนั้น นะก็ต้องเรียนรู้ทั้งสองอย่างทั้งสมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนาแหละ
ครับ
แล้วยังไงก็ พอมันรู้แล้วมันก็จะหยุดเผาบ้านอ่ะ
ครับ
นะ
อาจารย์ครับแต่เรื่องเนี้ย สอนผมอย่างหนึ่งนะอาจารย์ตอนนั้นน่ะผมคิดในใจว่าถ้าเรามาบวชเนี่ยเราจะไม่ข้องกับเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ตอนนั้นนะครับอาจารย์
ตอนเมื่อกี้นี่นะเพื่อนพูดถึงเรื่องว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินทองอ่ะมันเป็นเรื่องของความคิด
ครับ ครับครับครับ
แต่ว่าคนอื่นนะเขาไม่ได้คิดกับเรา
ครับ
เช่นโยมเขาจะทำบุญเขาเคยใส่บาตรเขาเคยใส่ตะตังอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เขาก็ใส่ของเขาเขาไม่ได้คิดกับเราอ่ะ
ครับ
มันต้องเรียนรู้เขาด้วย
อ๋อ
เขาเรียกว่ารู้เขารู้เรา
ครับ
นะแล้วลบ100 ครั้งก็ชนะ100 ครั้งเคยได้ยินสำนวนนี้ไหม
ผม เคยครับอาจารย์
แต่ถ้าหากว่าไม่รู้เขาไม่รู้เราอ่ะลบ100 ครั้งก็แพ้100 ครั้งใช่ไหมฮะ
แพ้ตลอด ครับ อาจารย์ครับเมื่อเร็วๆเนี่ยผมเคยเจอโยมที่ กำเงินนะอาจารย์แล้วก็จะมาทำบุญให้ผมพอดีผมเดินไปแล้วก็โยมบอกว่าเนี่ยโยมมานาโยมไม่ได้เตรียมไปโยมจะทำบุญผมเห็นปุ๊บผมก็เลยบอกว่าโยมอาตมาเนี่ยไม่รับเงินและทองนะแต่อาตมาเนี่ยขออนุโมทนาบุญกับโยมด้วยนะที่โยมมีจิต คิดจะใส่บาตรพอผมพูดแบบนี้อาจารย์โยมเขาก็ยิ้มเลยนะอาจารย์
ใช่เขาก็เคยใส่ผมผมก็บอกเขา
ครับ แล้วเขาก็เก็บไว้เลย
อาตมาไม่รับ มันเป็นหน้าที่ของพระที่จะต้องปฏิเสธตรงนี้
ครับแล้วผมก็
นะ
บอกอานิสงส์ คือ เขาเรียกว่าอนุโมทนาบุญที่เขามีจิตคิดจะใส่บาตรไงครับอาจารย์
ก็รู้แล้วแต่ว่าบางทีเขาก็ไม่พร้อม
ครับ
อย่างมานานเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะทำบุญหรอก
ใช่ครับอาจารย์ผมก็เลยบอกเขาว่าเอาว่าถ้าพร้อมเนี่ยแล้วค่อยมาใส่แล้วกัน
และอีกอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
โยมกับพระ
ครับ
มันไม่เหมือนกัน
ครับ
อย่างที่ท่านเอกคิดก็อย่างหนึ่ง
ครับครับ
แต่โยมเขาก็คิดอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้ก็ได้
ก็ไม่ได้คิดอย่างนี้ไง
อ๋อ
เขาก็คิดว่าการทำบุญน่ะ
ครับ
อย่างใส่ตะตังนี่ก็ทำบุญได้เหมือนกัน
ครับ
นะฮะใส่อาหารก็ทำบุญเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราเป็นพระเรามีหน้าที่บอกโยมนี่
เราต้องบอกว่าเขามีหน้าที่คือเราไม่รับเราต้องปฏิเสธตรงนี้ไงปฏิเสธด้วยกายก็ได้
ครับ
ปฏิเสธด้วยวาจาก็ได้ปฏิเสธทั้งกายทั้งวาจาก็ได้
ครับ ผมนี่ทั้งกายทั้งวาจาเลย
เราบอกเขาได้เรา
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโยมเขาไม่ได้คิดกับเราอย่างนี้ เพราะเขาเคยใส่เคยทำเขาก็คิดว่าทำงั้นแล้วที่ไหนที่ไหนพระที่ไหนเขาก็รับกันอย่างนี้แหละ
อืม อ๋อ
เราต้องยอมรับว่าอ๋อ
มันเป็นมานานแล้ว
เขามีมานานแล้วเราไปแก้ไขเขาไม่ได้หรอก
ครับงั้นเราก็แก้ที่ตัวเรา
เรามาแก้ที่ตัวเราแล้วก็เท่าที่เราจะบอกเขาได้แต่ถ้าในกรณีบอกเขาไม่ได้เอาใส่มาแล้วมาเห็นที่หลังเราก็ทิ้งอีกทีเหมือนกัน
ครับ
นะก็มีวิธีแก้แต่ไม่ใช่ไป
อ๋อ
<coughs> ย้อนไปถึงตรงที่ว่าเห็นพระรับแล้วก็โยมใส่อย่างนั้นแล้วก็เกิดโทสะ
อ๋อ
ไอ้ตรงเนี้ยเรายังเรียกว่ายังไม่มีความเข้าใจในเรื่องของการ
วางจิต
วางใจวางจิตตรงเนี้ยยังไม่รู้แต่ว่าต้องยอมรับว่าโยมเขาก็เข้าใจอย่างนั้นหรือพระส่วนมากเขาก็เข้าใจอย่างนี้
อ๋อ
เขาคิดว่าทำอย่างเงี้ยมันได้บุญ
มันถูก หรือไม่ตัวเขาก็ไม่รู้วินัยอะ
ใช่ไหมฮะ เขาจะรู้หรือไม่รู้ก็แล้วแต่เพราะมันอยู่ที่เราอ่ะเราต้องวางใจให้เป็น ยอมรับกับเขาว่าเอาเขาอย่างนี้ของเขาแล้วเราไปแก้ไขเขาไม่ได้
อ๋อ
เราจะไปบอกไปอะไรเขาก็ไม่ได้อีกบางทีนะ
เดี๋ยวเขาโกรธเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันจะมีเรื่อง
แล้วก็เราต้องยอมรับว่าอ๋อเขายังเป็นอย่างนี้อยู่ก็ต้องปล่อยเขา
ครับ
บางทีเราช่วยได้ก็ได้ช่วยไม่ได้เราก็ต้องปล่อย
ครับ
ถือว่าเราเอาเท่าที่เราพอเป็นไปได้
ครับ
นะฮะ
อ๋อผมเข้าใจ
มันจิตของเราก็จะได้ไม่เกิดโทสะไง
ครับครับ
เนี่ยรักษาจิตของเราอ๋อเราต้องเขาเป็นอย่างนั้นเขาเราช่วยก็ไม่ได้ แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปโกรธไปเคืองไปอะไรกับเขาไม่ต้องไปเกิดโทสะอะไร
มันไม่ใช่เรื่องของเรา
มันเป็นเรื่องของเขา
ใช่ใช่ครับ
ถ้าจะพูดแบบตรงไปตรงมาเขาจะไปนรกก็เรื่องของเขาเราไม่ไปกับเขาก็แล้วกัน
ใช่ใช่อาจารย์
ก็แค่นั้นแหละแต่ที่ท่านไปนรกกับเขาอ่ะเพราะท่านเกิดโทสะ
เรามีทางเดิน
โทสะถ้าเกิดตายตอนนั้นไปไหนอ่ะ
โอ้ผมชิบหายเลยนะอาจารย์
ไปอบายนะ
ผมบอกเลยตอนที่ผมกำลังใส่บาตรนี่ผมชิบหายเลย
นั่นน่ะตัวเนี้ยเพราะนั้นเราอย่าไปอบายกับเขา
มี มันมีแต่ความชิบหาย ผมจะไม่ไปอาจารย์
นั้นทำไงถึงจะจิตเราเป็นกุศลได้แล้วก็เรื่องของเขาเราช่วยเขาไม่ได้
ก็มาฝึกอยู่กับอาจารย์ไงครับ
เนี่ยเราต้องวางใจให้เป็นกุศลตรงเนี้ยเขาทำก็เรื่องของเขาก็ไปอบายก็เรื่องของเขาเราไม่ไปกับเขาก็แล้วกัน
ครับ
เราไม่เกิดอกุศลไม่เกิดโทสะกับเขาเท่านั้นแหละแค่นี้ก็จบแล้ว
อื ม
เนี่ยเรียกว่าโยนิโสมนสิการใส่ใจอารมณ์ที่มันเป็นกุศล แล้วอะไรจะเกิดก็เรียนรู้ก็มัน
อาจารย์พูดซะผมเห็นตัวเองเลยตอนนั้นน่ะ
ก็นั่นนะสิ
ครับ
เพราะที่ท่านพูดเนี่ยท่านยังไม่เห็นจิตตัวเองที่เผาบ้านตัวเองนะ ผมก็เคยพูดหลายหนจำได้นะฮะ
ครับ
เวลาโทสะเกิดน่ะมันประทุษร้าย
อืม
ตัวเองมันเผาบ้านตัวเอง
ครับ
แล้วก็ลุกลามไปเผาบ้านคนอื่นต้องมาเรียนรู้ตรงนี้ตั้งแต่มันเผาบ้านตัวเองเพราะอะไรจึงเป็นอย่างนั้น
ครับ
อโยนิโสมนสิการว่าใส่ใจไว้ผิดเพราะฉะนั้นต้องโยนิโสมนสิการใส่ใจใหม่แล้วกุศลมันถึงจะเกิด
อืม
ก็เกิดจากการฟังนี่แหละ แล้วจึงได้ข้อคิดเตือนจิตสะกิดใจว่าอ๋อเรา ใส่ใจไว้ผิดตรงนั้นนะอกุศลยังเกิดโทสะจึงเกิด แล้วต่อไปก็จะเรียนรู้กับเขาทำยังไงแล้วกุศลจะเกิด
ผมฟังธรรมของอาจารย์จิตผมร่าเริงมากเลยอาจารย์
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นสิ แล้วโทสะมันก็จะเกิดน้อยลงไม่ต้องมาเจริญเมตตาก็ได้
ครับ
นะฮะ
พอมุมมองมันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดเลยอาจารย์
มันอยู่ที่มุมมองตรงนี้อยู่ที่เรียกว่าโยนิโสหรืออโยนิโส
เหตุการณ์ใช่ใช่ครับอาจารย์
อยู่ที่มนสิการตรงนี้
ครับ
แล้วได้มาจากไหนอ่ะก็ได้จาก
ฟัง
ปรโตโคสะ
ครับ
ได้ฟังธรรมจากกัลยาณมิตรนะแล้วก็ไปโยนิโสได้ แค่นี้แหละฮะง่ายนิดเดียวถ้าเข้าใจ
อาจารย์พูดแล้วผมเนี่ยเห็นตัวเองเป็นฉากฉากฉากเลยตอนนั้นนะอาจารย์
ใช่ ก็ ตอนที่เป็นอย่างนั้นมันแล้วมันก็ฝังใจอยู่นะ
ใช่ครับอาจารย์
กี่ปีมาแล้วเนี่ย
โอ้อาจารย์10 กว่าปีแล้วครับ
นั่นน่ะสิแล้วยังไม่ถอนอีกสิ
ผมยังนึกถึงเรื่องนี้อยู่เลย
ก็ยังคิดอยู่อย่างเงี้ยยังกลุ่นอยู่ตรงเนี้ยนะ
ใช่ครับอาจารย์
มันยังเผาบ้านตัวเองอยู่คิดทีไรก็เผาบ้านตัวเองทุกทีอ่ะเพราะยังไงจึงเลิกเผาสักที
ก็ต้องคิดแบบนี้แหละอาจารย์เนี่ยแบบนี้แล้วมันจะปล่อยได้
นะฮะ คิดในแง่ที่เป็นกุศลบ้างดิแล้วมันก็จะปล่อยมันเองวางเอง
ครับ อ๋อครับ
แล้วไม่ต้องไปเดือดร้อนกับมัน นะมันเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้
ครับอาจารย์
นะ ต้องเปลี่ยนแปลงใหม่นะ
ครับ
คิดใหม่นะคิดบวกคิดดี
ครับ
คิดแล้วกุศลเกิดอย่างนี้แหละ
ครับ
ก็มันอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่ที่การฟังนั่นแหละนะการฟังพอเข้าใจการฟังแล้วก็เอาไปใส่ใจได้ถูก แล้วพอฟังเข้าใจถูกแล้วก็ไปใช้ถูกนะแล้วกุศลมันก็เกิดนั่นนะ
แต่ผมมีความรู้สึกว่าเวลาผมฟังธรรมของอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะพูดจนกระทั่งผมมาคิดได้แทบจะทุกครั้งเลยอาจารย์
มันต้องรู้เองแล้วก็แก้ปัญหาเองนะฮะ
ครับ
แล้วต่อไปมันก็เกิดอีกอ่ะพอไปตรึกถึงเรื่องนั้น มโนภาพก็มาอีกก็เรียนรู้กับเขาอีกอันนี้ก็เรียกว่ามัน เป็นคล้ายๆกับเชื้อไฟโทสะ แล้วพอมันไปเพิ่มเชื้อไฟอีกมันก็ไฟถ่านไฟเก่าอ่ะมันก็ลุกขึ้นมาใหม่โทสะมันก็เกิดขึ้นอีกแล้วก็อาจจะมากกว่าเก่าอีก
อืม ครับ ผมนึกถึงคำพูดของพระพุทธเจ้าเลยที่พระองค์บอกว่าพระอรหันต์เนี่ยเป็นผู้ที่สิ้นแล้วซึ่งกิเลสสิ้นเชื้อแล้วเชื้อก็คือเรื่องพวกนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
มันทุกอย่างแต่พระอรหันต์นั้นมันทั้งหมดอ่ะ
ครับ อ๋อ
กิเลสอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดแต่โทสะตัวนี้อย่างหยาบนะ
อ๋อครับ ไฟคือราคะ
แล้วก็อย่างกลาง
ไฟคือโทสะ
นะ
ไฟคือโมหะ
นะ
สาธุอาจารย์ โอ้จิตผม
ก็ต้องเรียนรู้กับมันทั้งหมดนั่นแหละมันมีเยอะนะ และโทสะตรงนี้ถ้าพูดถึงปัจจัยมันก็มีโลภะเป็นปัจจัย
ครับ
นะ แล้วมันทำให้ คิดขึ้นมาทีไรก็ไฟเก่าอ่ะมันก็กลุ่นขึ้นมาไฟโทสะมันก็ลุกขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วทำไงมันถึงไม่ให้มันลุกขึ้นมาล่ะไฟอ่ะโทสะก็มาเรียนรู้วิธีดับไฟ
ก็ต้องรู้ให้เท่าทันมันสิครับอาจารย์
เขาเรียกว่าอะไรรู้เท่าเอาไว้กันรู้ทันเอาไว้แก้
ไม่งั้น ครับ
ถ้าจะให้แน่ต้องรู้ทั้งแก้ทั้งกัน
<laughs> ถ้าไม่รู้อะไรเลยก็เพลินไปอยู่กับมัน
ก็ไปก็มันนะพวกเดียวกัน
ครับ ครับก็ลงนรกไปกับมันมันพาเราไปทางนั้นนะอาจารย์
นะ เห็นไหมเนี่ย
โทสะไม่มีทางกุศลเกิดขึ้นไม่ได้เลยอาจารย์
ก็ใช่อ่ะสิ
ครับสาธุครับ
แล้วมันสร้าง สังสารวัฏให้ยาวนานด้วย ทั้งโลภะโทสะโมหะทำไงมันถึงจะให้สร้างน้อยลง ก็ต้องมาเจริญสติปัฏฐานเจริญวิปัสสนา
ผมคิดถูก
ต้องไปทางนี้แหละ
ผมคิดถูกจริงๆเลยที่มาอยู่ที่นี่ สาธุ อาจารย์จะมีมุมมองในสิ่งที่ผมนะไม่เคยรู้อาจารย์บางทีบางเรื่องมันเกิดขึ้นกับตัวเรานี่เรายังไม่รู้เลย
ก็ใช่มันไม่มีเครื่องเปรียบเทียบมันไม่มี ข้อคิดเตือนจิตสะกิดใจ
ครับ เหมือนผมเห็นมีดเนี่ยแล้วผมไม่รู้ว่าเป็นมีดผมดันไปเล่นมีดอีกแล้วมีดก็บาดมือก็ไม่รู้อีก
ก็นั่นสิก็ไม่รู้จัก ไฟอ่ะ
ครับ
ไฟโทสะอย่างเงี้ยไม่รู้จักกับมันหรือไฟราคะอย่างเงี้ยไม่รู้จักกับมันมันก็ไปเล่นกับไฟ
ครับ ครับถ้าไม่รู้จักเราก็วางไม่ได้นะ
แล้วเสร็จแล้วไฟมันก็เผา
อาจารย์ครับถ้าเราไม่รู้จักเราจะวางมันไม่ได้นะ
ก็รู้แล้วต้องเรียนรู้กับมันก่อนไง
ครับอาจารย์
แล้วก็รู้วิธีที่จะปล่อยวางกับมัน ใช่ไหม
สาธุสาธุโอ้โหวันนี้ผมได้ความรู้มากเลยอาจารย์
สาธุสาธุ
ขอบพระคุณอาจารย์มากครับผม
ฟังธรรมวันละนิดจิตแจ่มใส อนุโมทนาสาธุ
ดีกว่าไปสวดมนต์ตั้งเยอะ ฟังแล้วเข้าใจ
ออกดอกแล้วดอกสีม่วง ตะแบกบานแล้วร่วง